สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับค่ำคืนนี้เราจะกางเต็นท์ กินหมูกระทะกันนะครับที่ฟ้าใสโฮมสเตย์ของพวกเรานะครับเพื่อนๆน่านะครับขาประจำ ของเราก็คือนานสวัสดีสวัสดีครับพ่อ ขาวสวัสดีครับพ่อรู้แล้วลูกรู้แล้ว เก่งมากรู้เก่งมาก เหมือนเขารู้นะครับเวลาผมถ่ายโทรศัพท์อะไรเนี่ยจิบขึ้นมานี่ อยู่ไหนมันก็เดินมานะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับวันนี้เรา เตรียมกินหมูกระทะกันครับ ชาวบ้านก็มาเก็บตาข่ายเก็บเบ็ดนะครับผม ลุ้นนะครับว่าค่ำคืนนี้จะโดนไหมนะครับผม จะโดนไหมถ้าโดนก็รอดนะครับถ้าไม่โดนก็โดนเมียบ่นนะครับ เพราะว่าไม่มี อาหารเย็นนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคขาวไปต้อนรับนักท่องเที่ยวหน่อยลูกไปต้อนรับแขกหน่อย เหมือนจะมีน้องเข้ามาพักนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวค่ำคืนนี้เจอกันแน่นอนครับผมหมูกระทะนะครับตรงนี้ว่าจะกางเต็นท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับ ตอนนี้ก่อกองไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่หน่อยก็กางเต็นท์เสร็จเหมือนกันเหรอ
เสร็จแล้ว
โอเค ใกล้กองไฟมาหรือเปล่า
เดี๋ยวย้ายเดี๋ยว
<laughs> มันจะ ลมควันเกินไปนะ
ไม่หรอกว่าควันมันไปทางโน้น
<laughs> อันนี้คือที่เตรียม จะกินหมูกระทะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้อยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศ อย่างนี้จริงๆนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นที่นั่งเป็นชานไม้ไผ่เป็นอะไรแต่ว่าน้ำมา ก็คือรื้อไม่ทันชานพังหมดเลยครับ คงต้องทำใหม่ครับตอนนี้ก็นั่งกับพื้นไปก่อนนะครับ ก่อกองไฟแต่ผมว่ามันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
พ่อบอก
โอ้ตอนนี้นะครับ เอาหมูเอาปลาใส่แล้วเนาะเอา
แม่ดี จ้ะ
อาหารใส่แล้วนะครับอู
รอความ
้นะครับผม
กำลังเดือดแล้วค่ะ
ส่วนทีมโน้น ตามหลังมาติดๆครับผมกำลังเติมน้ำนะครับผม <laughs> สงสัยทีมนี้ต้องเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศลมเย็นๆดูครับดูเจ้าเหมียวนะครับดูเจ้าเหมียวสิครับ เจ้าเหมียวก็ตามลงมาเพราะไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยนะครับน่าสงสารมากเหมียวไม่มีเพื่อนนะครับก็แอบลงมานะครับผม
ข้อมูลในเป็นมันคือมันนั่นเลยอ่ะ
นี่นะครับ
ไม่เป็นไร
พ่อแม่นะครับ นั่น ไลออนนะครับกับเจ้าขาวนะครับ กำลังวางแผนทำกับดักนะครับ ทำกับดักให้คนที่เดินไปเดินมาตกหลุมนะครับ พวกชอบขุดนะครับ โอเคนี่ทุกคนก็เริ่มกินข้าวกันแล้วนะครับทุกคนก็เริ่มกินอาหารกันแล้วนะครับ นี่นะฮะ ว้า ไลออนก็นอนรอนะครับตุ้ยนุ้ยเอ้ยเจ้าขาวกับไลออนนะครับ นะฮะ นี่นะครับ โอ้โห
แม่ลงโถนู่นเลยเด้อ
บรรยากาศนะครับ มีสองเตานะครับนี่
มัน
เตาแก๊งใหญ่นะครับ แก๊งนี้แก๊งนั้นแก๊งเล็กนะฮะ
กินได้แต่ผัก
นี่นะครับ นะครับ นั่งกินหมูกระทะชิวๆนะครับผม ไปกับบรรยากาศชาวประมงหาปลาไปด้วยนะครับ
อยู่ริมน้ำ
อยู่ริมน้ำนะครับคลื่นก็ซัดสาดเข้ามานะครับผม พวกนี้ก็กินหมูกระทะไปนะครับ บรรยากาศควันอบอวน ลมหนาวฤดูหนาวฤดูแรกนะครับ นี่นะครับผม
เกียร์ลงน้ำ
นะฮะ
ไอ้ห้องข่อย
คนหาปลาก็หาอยู่ข้างๆนี่แหละครับผมนะฮะ เรือก็แทบจะวิ่งขึ้นมาเกยตื้นกับพวกเรานะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจอยากจะมากินหมูกระทะโต้ลมหนาวแรกที่ฟ้าใสของพวกเราก็เชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้แม้ว่าที่นั่งอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ แต่ว่าก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เด็กๆก็จะได้เล่นทรายแบบนี้ครับผม นะฮะ ก็สนใจก็ มาลองดูครับนะฮะผู้ใหญ่ก็กินไป เด็กก็เล่นทรายไปนะครับผม นี่ครับ ไม่เล่นก็นอนในทรายเย็นๆนะครับผมกิ้งเกือกครับผม นะฮะใครอยากกิ้งอยากเกือกได้เต็มที่เลยครับช่วงนี้นะครับผมสะอาดครับผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ